สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งกับ mercular.com รีวิว ครั้งนี้เราจะมาพร้อมกับหูฟังออกกำลังกายจาก JBL Endurance Series ครับ โดยชื่อรุ่นย่อยก็จะเอาชื่อของกิจกรรมต่างๆ มาตั้งชื่อเลยครับ อย่างที่ทุกคนเห็นกันตรงนี้เลยก็คือรุ่น Sprint ครับ เป็นหูฟังบลูทูธรุ่นเล็กของซีรีส์นี้นะครับ และมาพร้อมกับราคาที่น่าคบหามากๆครับ เพียง 1,990 บาทเท่านั้น ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาดูกันว่าเจ้าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจ และเพราะอะไรถึงได้ชื่อ Sprint กันครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูข้างในกล่องกันเลยครับ เมื่อเปิดกล่องออกมาอุปกรณ์ที่ให้มาก็มีตามนี้ครับ สำหรับรายละเอียดทั่วไปของเจ้า Endurance Sprint ครับ เป็นหูฟัง in-ear สำหรับออกกำลังกายเลย ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จัดว่าพกพาได้ง่ายกำลังดี น้ำหนักตัวนี้ชั่งดูก็อยู่ที่ 26.5 กรัม วัสดุทำจากพลาสติกแข็งบวกกับซิลิโคนครับทำให้ตัวของมันเบาแล้วก็ใส่สบายมากๆนั่นเองครับ จุดเด่นของซีรีส์ Endurance เลยครับก็จะอยู่ที่ hook หรือว่าตะขอเกี่ยวหูที่มาเป็นแบบแม่เหล็กเลยครับทำให้การจัดเก็บค่อนข้างจะง่ายแล้วก็พกพาได้สะดวกอีกด้วยครับ แถมยังทำให้ใส่หูได้กระชับ แล้วก็ไม่มีการหลุดแน่นอนครับ ซึ่งถ้าหากออกกำลังกายหนักๆหรือว่าวิ่งหนักๆก็ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าตัวหูฟังเนี่ยจะหลุดออกจากหูได้ง่ายๆครับ สำหรับการควบคุมของเจ้าหูฟังตัวนี้ก็จะอยู่ที่ Touch Control ทั้งหมดเลยครับ มาเป็นระบบสัมผัส ก็จะใช้งานได้ที่ฝั่งขวาเท่านั้นนะครับ โดยสัมผัสบริเวณโลโก้ JBL ครับ เริ่มต้นเลยครับให้กดค้างไว้ที่ 3 วินาที ก็จะเป็นการเปิดหูฟังแล้วครับ แล้วก็แตะ1ครั้งสำหรับการรับสายวางสายหรือว่ากด pause กด play ก็ได้ครับ แตะ2ครั้งสำหรับเล่นเพลงถัดไปและแตะ3ครั้งสำหรับย้อนกลับไปครับ ก็สำหรับคนที่สงสัยว่ามันเพิ่มเสียงลดเสียงได้ไหมก็บอกได้เลยว่าสามารถทำได้โดยการสไลด์ขึ้นสไลด์ลงครับ ในเรื่องของสเปคแบตเตอรี่ครับตัวนี้ก็สามารถใช้ฟังเพลงติดต่อกันได้นานถึง 8 ชั่วโมง โดยใช้เวลาชาร์จจนเต็มเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นครับ ส่วนบลูทูธตัวนี้ก็มาเป็นเวอร์ชัน 4.2 และสเปคกันน้ำก็กันได้ถึงระดับ IPX7 เลยครับ ในด้านของ driver ครับ ตัวนี้ใช้ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรตอบสนองความถี่ได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยครับ ก็ดูจากสเปคโดยรวมและการใช้งานนี้ก็ค่อนข้างเป็นหูฟังที่ตอบโจทย์การใช้งานการออกกำลังกายเป็นอย่างมากครับ มาถึงในเรื่องของเสียงกันบ้างครับ คุณภาพเสียงของเจ้า Sprint เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆครับ สมกับเป็นแบรนด์อย่าง JBL จุดเด่นเลยก็คือเสียงเบสครับ ตัวนี้ให้แรงปะทะที่สูงมากๆครับ ทุกตัวโน้ตเนี่ยค่อนข้างมีพลังและแม่นยำมากๆ และเบสก็ไม่บวมอีกด้วยครับ ส่วนเสียงกลางครับก็จะออกในโทนอุ่นๆ เสียงร้องเนี่ยค่อนข้างอิ่มมวลค่อนข้างเยอะเลยครับ และเสียงสูงเนี่ยให้รายละเอียดค่อนข้างครบ ปลายเสียงก็จะหม่นเล็กน้อยครับไม่ได้พุ่งมาก และเวทีเสียงก็จัดอยู่ในระดับกลางๆ แต่ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปครับ ชิ้นดนตรีแต่ละชิ้นมีความพอดี โดยรวมเสียงของเจ้าตัวนี้ก็ต้องบอกว่าฟังได้สนุกครับเหมาะสำหรับแนวเพลงออกกำลังกายอย่างพวก Dance EDM ครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างฟังได้ดีมากๆครับ ส่วนแนวเบาๆอย่างพวกป๊อป R&B ตัวนี้ก็ฟังได้เช่นกันครับ ก็สั้นๆครับสรุปกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้า Endurance Sprint ตัวเล็กตัวนี้ก็จัดว่าเป็นหูฟังออกกำลังกายสำหรับคนที่รักเสียงเบสอย่างแท้จริง โดยขณะที่รายละเอียดของเสียงต่างๆยังอยู่ครบ และสามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายด้วยทั้งคุยโทรศัพท์ทั้งใช้ในชีวิตประจำวันก็ทำได้เช่นกันครับ ก็ใครที่กำลังมองหาหูฟังเสียงดีๆ ราคาไม่แพงสำหรับออกกำลังกายครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสุดๆเลยครับ ราคาเพียง 1,990 บาทครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่ารีวิวนี้สามารถช่วยคุณตัดสินใจเลือกซื้อหูฟังออกกำลังกายได้อย่างดีขึ้นนะครับ มีคำถามอะไรก็พูดคุยกับเราที่ด้านล่าง ส่วนใครที่ชอบรีวิวนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็ไปที่ www.mercular.com หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านใต้วิดีโอได้เลยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ